กราบสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูและผู้ติดตามของช่อง YuGiTo ทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ก็กลับมาพบกับผม YuGiTo กันอีกเช่นเคย และเราก็ยังอยู่กับเว็บ VIP Stone Shop นั่นเอง อย่างที่ทุกคนรู้กันนะครับ ผมก็ลืมกดอัดตอนเข้าสู่ระบบไปแล้วนะครับ ก็นั่นแหละครับเป็นธรรมเนียมที่แบบหลงๆลืมๆเป็นปกตินะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่เข้าสู่ระบบก็เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ และท่านใดที่ต้องการจะสมัครใหม่หรืออะไรยังไงก็กดสมัครเลยนะครับผม และเรามาดูเช็ค point กันนะครับ ตอนนี้ point เราเหลือ 14 หลังจากที่เมื่อวานเราแจกโค้ดให้ไป 2 โค้ดนะครับ แล้วก็เราสุ่มไปเนาะ เราได้มาโค้ดหนึ่ง ถือว่าเพิ่มเติมก็โอเคนะครับ แล้วก็บริการก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็เอาไว้ค่อยลุ้นกันนะครับผม เอ้ย เรารอเก็บได้เยอะแล้วเราค่อยมาสุ่มเครดิตกันนะครับ ว่าเราจะได้100กับ200จะแตกหรือไม่ คอยติดตามหลังโฆษณา และท่านใดที่ต้องการจะเติมเครดิตเพิ่มก็สามารถทำตามคลิปวิดีโอนี้แล้วใส่ลิงก์ของอั่งเปาแล้วก็กดทำรายการไปได้เลยนะครับผม เน้อซะแล้วจังหวะนี้ แต่ท่านใดต้องการนะมาสุ่มความเกลือก็สามารถมาสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับพี่น้อง และท่านใดที่ล่องรอ <coughs> พูดใหม่ และท่านใดที่แบบรอคอยโค้ดของเรานะครับ เราก็รับไปเลยนะครับเป็น VIP ขีด Y ใหญ่ K ใหญ่แล้วก็ 6 นะครับ อีกครั้งนะครับ VIP ขีด Y ใหญ่ K ใหญ่ 6 นะครับ กดไปเลยนะครับ รอบนี้ 6 บาทนะครับ เราไปเช็คกันครับ 20 point ครับ เราก็จะเก็บให้เยอะๆก่อนแล้วเราค่อยไปซุ้มนะ เอ้ย สุ่มนะครับผม ลิ้นอาจจะพันกันก็ขอประทานโทษนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YuGiTo นะครับ เพราะมันเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ต่อคนทำเป็นอย่างมากและคนแจกเป็นอย่างมากนะครับผม แล้วก็อยากให้ทำอะไรยังไงเล่นเกมไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ก็จะมาไล่ตอบสักวันหนึ่งนะครับผมก็ขอบคุณที่ติดตามช่องเรากันมานะครับ ตอนนี้ก็จะครบ 500 Subscribe แล้วก็รู้สึกปลื้มปิ่มนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ ไว้เจอกันใหม่ละกันนะ ก็ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบายครับผม เจอกัน